สวัสดีครับผมมะเดี่ยวสัตวัฒน์ขุนจางวางครับและนี่คือเปิดม่านมอดินแดงเจาะลึกทุกความเคลื่อนไหวละครเวทีแห่งมหาวิทยาลัยขอนแก่นครับในช่วงที่ผ่านมานะครับทุกท่านคงจะได้พบกับการโปรโมทละครเวทีฉลองครบรอบ ห้าสิบ ปีมหาวิทยาลัยขอนแก่นครับวันนี้ครับผมมะเดี่ยวนะครับจะพาทุกท่านร่วมเดินทางไปกับก้าวแรกของม่านมอดินแดงครับบรรยากาศในการแคสติ้งครั้งนี้จะเป็นอย่างไรนั้นไปลุ้นพร้อมๆกันได้เลยครับ
Take you on a trip tonight. I take you on a freak so wild.
วันนี้เรามาตามหาดาวดวงใหม่ของวงการละครเวทีกันที่มหาวิทยาลัยขอนแก่นครับ มหาวิทยาลัยแห่งนี้นะครับสร้างคนในวงการบันเทิงอย่างมากมายเลยครับ และในวันนี้ครับเป็นครั้งประวัติศาสตร์ครั้งแรกนะครับที่ชาวมหาวิทยาลัยขอนแก่นจะออกมาตามหาฝันกันอย่างเนืองแน่นครับ เราไปดูกันสิครับว่าวันนี้ลีลาของแต่ละท่านเนี่ยนะฮะจะดุเด็ดเผ็ดมันแซ่บถูกใจคณะกรรมการขนาดไหนครับ ครับและวันนี้นะครับเป็นวันออดิชั่นวันที่สองครับของละครเวทีมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับม่านมอดินแดงนั่นเองครับวันนี้ครับช่วงบ่ายๆอย่างนี้ครับเดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับว่าเราคนที่มาออดิชั่นเนี่ยนะฮะวันนี้เขาเตรียมตัวมายังไงบ้างครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อฟลุกค่ะ คณะวิทยาศาสตร์ค่ะ สาขาวิทยาการคอมพิวเตอร์ค่ะ ปีสี่แล้วค่ะ
ปีสี่นะครับวันนี้เป็นยังไงบ้างมั่นใจหรือเปล่าที่มาออดิชั่นรอบนี้
อ๋อ ไม่มั่นใจเลยค่ะ
แต่ว่าทำเต็มที่ใช่ไหม
อ๋อค่ะใช่ใช่
นะครับ วันนี้ฟลุกมาเพลงที่นำมาใช้ประกวดเนี่ยนะครับเอาเพลงของใครมาร้อง
ของพี่โบสุนิตาค่ะ
ครับชื่อเพลงว่า
เพลงหนึ่งในไม่กี่คนค่ะ
และหนึ่งในนั้น ก็คือเธอคนนี้ ที่ฉันนั้นโชคดี ที่เราได้พบกัน ให้มาคิดถึงท้องทุ่งนาเสียจังป่านชะนี้คงคอยหวัง เมื่อไรจะกลับมา นะ
สวัสดีครับแนะนำตัวเองหน่อย
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวประภัสสรคอนเงินค่ะ ชื่อเล่นชื่อไอมาจากคณะศิลปกรรมศาสตร์ สาขาศิลปะการแสดง ถ้าให้เป็นตัวเลข วันนี้ขอ ห้าสิบ ห้าสิบ หยวนก่อนละกัน สภาพจิตอะเต็มร้อยแต่สภาพกายอะเอาไปห้าสิบก่อน
โอเคขอบคุณคร
ค่ะ ขอบัคุณมากค่ะ
บ
โลกใบนี้
เป็นไงดีครับ
ช่างกว้างใหญ่ มีอะไรลึกลับ
อ้าว
อ้าวสวัสดีคร
สวัสดีครัับเป็นไงเนี่ยทำไมมาร้องเพลงคนเดียวในห้องน้ำล่ะ
บ อ๋อพอดีว่ากำลังทำสมาธิอยู่ครับ
เป็นยังไงบ้างครับวันนี้เนี่ยนะฮะมาแคสติ้งนักแสดงใช่ไหม
ครับผม
นะครับมาตั้งแต่กี่โมงครับเนี่ย
เอ่อตั้งแต่บ่ายโมงครับ
บ่ายโมงคุณผู้ชมครับตอนนี้บ่ายสี่แล้วนะครับยังคงร้องเพลงในห้องน้ำนี้ต่อไปนะครับเป็นไงบ้างวันนี้มั่นใจหรือเปล่า
อ่าแปดสิบเปอร์เซ็นต์ครับ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์อีกยี่สิบเปอร์เซ็นต์ต้องเอาข้างบนใช่ไหม
ได้ครับ ใช่ครับผม
อ่ะยังไงเป็นกำลังใจให้จอนนะครับขอบคุณมากสวัสดีครับ
ครับผม ซ่อนตัวเองมานานเท่าไร จะไปกลัวทำไมความรักสิ่งที่เธอไม่เคยรู้จักเลยสักครั้ง
วันนี้เตรียมตัวมายังไงบ้างเอาเพลงที่แบบตัวเองถนัดกันแล้วกันโชว์ให้เพื่อนๆเห็นหน่อย
เพลงถนัดนะคะ เมื่อเธอลองมองของพวกนี้ สิ่งที่ดีๆ มีทุกอย่างเลยจริง ๆ อาจดูเหมือนฉันมีทุกสิ่ง มีจนพร้อม ครบเกินใคร ทำอลังการใหญ่เกินคิดฝัน
แล้ววันนี้พร้อมมากแค่ไหน
พร้อมมากแค่ไหนพร้อมครับ พร้อมก็ได้
พร้อม อ่าถ้าขอสามคำให้คณะกรรมการด้านบนเนี่ยเอาแบบเด็ดๆเลยนะสามคำจะบอกว่า
สามคำเหรอ
อ่า
ตื่นเต้นโว้ย
ตื่นเต้นโว้ยอ่ะขอบคุณเอเชียครับไว้เจอกันนะสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เป็นไงบ้างครับวันนี้เตรียมความพร้อมมาเยอะไหม
ไม่เท่าไหร่เลยครับ เพลงร้องยากอ่ะ
แล้ววันนี้เตรียมเพลงอะไรมาที่ไม่ใช่เพลงบังคับ
เพลงช่วงที่ดีที่สุดครับ วันที่เคยยิ้ม วันที่หัวเราะ ภาพและหวนคืนเหล่านั้นที่ยังงดงามไม่เคยเปลี่ยนไป ยังคงเป็นดังเหมือนกับเมื่อวานอยู่ในส่วนลึกความทรงจำแตกต่างกันก็เพียงในตอนนี้
และตอนนี้เราอยู่ที่อาคารแก่นมอดินแดงมหาวิทยาลัยขอนแก่นครับท่านผู้ชมเป็นสถานที่รับสมัครทีมงานรวมถึงออดิชั่นนักแสดงด้วยนะครับเราไปดูบรรยากาศข้างในกันครับ เอาซามอขอขอเสียงแน่
ก็ทำไมถึงมาอยากอยากมาออดิชั่นหรือว่าเมื่อก่อนเป็น เป็นคนขี้อายไม่กล้าทำอะไรสักอย่างเลยครับก็เลยอยากว่าเข้ามหาลัยแล้วเฮ้ย เราเปลี่ยนแปลงตัวเองดีกว่า ทำอะไรสักอย่างที่มันแบบว่าเฮ้ยคนจะจดจำเราได้
เป็นโครงการที่ค่อนข้างที่จะเปิดโอกาสให้กับนักศึกษาทุกคน รวมไปถึงเครือข่ายต่างๆ ของมหาวิทยาลัย ซึ่งมันจะส่งผลให้ทุกคนมีโอกาสที่จะได้แสดงความสามารถพิเศษของตัวเอง ทางด้านการร้องและก็การแสดง
ไม่ได้ตั้งใจมาคือเพื่อนบอกว่าให้ตอนแรกเพื่อนติดต่อมาบอกว่าเฮ้ยให้ช่วยสอนร้องเพลงให้ตรงทีหน่อยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เอ้าเหรอก็เลยพาเพื่อนมาก็เลย เนี่ยอย่างที่ได้คือเพื่อน เพื่อนไปแล้วอะ <laughs> แล้วเราก็แบบ ตื่นเต้นมากตอนนี้ก็ยังรออยู่ไม่รู้ว่าจะอะไรยังไง
มาตั้งแต่เก้าโมงเช้าจนถึงตอนนี้ก็หกโมงครึ่งแล้วนะคะได้คิวที่ร้อยเอ็ดนะคะรอนานมากแต่ก็โอเคค่ะเพราะว่าตั้งใจมาจริงๆนะคะอยากเล่นละครครั้งนี้ตอนนี้ก็จะถึงคิวได้เข้าไปในห้องออดิชั่นแล้วตื่นเต้นมากตอนแรกก็ไม่ตื่นเต้นแต่ตอนนี้ตื่นเต้นแล้วนะคะก็ ยังไงก็ช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
ที่มาสมัครที่นี่นะคะก็มีใจรักในการแสดงค่ะแล้วก็ยังไม่เคยได้ทำงานกับทีมงานคุณภาพอย่างนี้นะคะก็เลยอยากจะมาพัฒนาฝีมือตัวเองค่ะ
ตื่นเต้นค่ะแล้วก็ กลัวทำไม่ได้เพราะว่าเป็นคนที่หายใจก็เพี้ยนแล้วค่ะแล้วก็แต่ว่าอยากเป็นส่วนหนึ่งของกิจกรรมของมหาลัยแล้วก็อยากให้น้องๆรุ่นต่อไปของคณะทำกิจกรรมของมหาลัยบ้างค่ะ
คือบิวเป็นคนชอบร้องเพลงอยู่แล้วแบบชอบแบบพวกศิลปะเอ่อวาดรูปเต้นอะไรเงี้ยแบบจะชอบมากๆตั้งแต่ตอนเด็กๆแล้วอะค่ะแล้วแบบเออถ้าเกิดว่ามีโอกาสที่ไหนถ้าเกิดว่ารู้ก็อยากไปลองอะค่ะแล้วแบบบังเอิญที่นี่เอ่อม่านมอดินแดงอะค่ะคือมีพี่คณะที่รู้จักกันคนหนึ่งอะค่ะเขาแบบว่าเหมือนเออรู้จักกันเคยร้องเพลงให้เขาฟังแล้วเราก็บอกว่าเราชอบนะอะไรเงี้ยแล้วแบบพี่เขาก็มามาแบบเออมาเจอว่าแบบมีที่ม่านมอดินแดงพอดีเนี่ยแบบเออลองดูไหมอะไรเงี้ยก็เลยแบบมาลองดูอะค่ะ
ที่ผมได้มา ลอง casting บทละครวันนี้ก็ ตื่นเต้นมากเพราะว่าเป็นครั้งแรกที่ผมได้มาลองอะไรการแสดงแบบนี้ซึ่งครั้งนี้ก็เป็นครั้งแรกผมก็เลยอยากอยากรู้ว่าเขามีขั้นตอนยังไงมีวิธีการคัดเลือกมีวิธีการจัดงานยังไงผมก็เลยอยากจะมาลองดูครับ
ละครครั้งนี้ก็เหมือนการฉลองครบรอบ ห้าสิบ ปีของมขเป็นม่านมอดินแดงเนมก็ถือว่าเป็นอีกโอกาสหนึ่งที่เนมจะได้ร่วมแสดงศักยภาพของมขแล้วก็อีกไม่กี่ปีเนมก็จะจบการศึกษาแล้วก็ ถือว่าโอกาสตรงนี้ก็เป็นโอกาสที่ดี
หน้านี่ไง คนมาไกลจากอนาคต
ดวงนี้ อาจจะมองเห็นเดือนบนนั้น แต่ก็คงจะไม่
ท้องฟ้าสีครามงดงาม ในยามราตรีเช่นนี้ จะให้เชื่อกันได้อย่างไร ไหนลองบอกทีได้ไหม เดือนดวงไหนงามกว่ากัน ใจนั้นคงไม่ใช่ฉัน เพราะคำตอบในใจที่มี คือเธอที่อยู่ตรงนี้ เดือนเธอ
หามุมยัง หามุม แค่บรรยากาศของวัน casting ก็คึกคักกันขนาดนี้แล้วนะครับ การเดินทางของม่านมอดินแดงในครั้งต่อไปจะสนุกและตื่นเต้นแค่ไหนนั้น อย่าลืมกลับมาพบกับผมมะเดี่ยวสัตวัฒน์กุจางวางและทีมงานเปิดม่านมอดินแดงในครั้งหน้า วันนี้ผมและทีมงานลาไปก่อน สวัสดีครับ